เรื่องนี้ฮือฮาในโซเชียลเลยช่วงนี้ครับ หลังจากน้ำท่วมหาดใหญ่เริ่มลดลงบ้างแล้ว เมื่อวานวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ชาวบ้านที่กำลังลุยโคลนตมออกมาดูบ้านตัวเอง ปรากฏว่าเจอของแปลกๆ ลอยเกลื่อนเต็มถนนกับคลองเลย เม็ดกลมๆ สีแดงๆ นับร้อยนับพันเม็ด ลอยตุกป่องไปกับน้ำขุ่นๆ ที่ยังค้างอยู่ ใครเห็นก็งงๆกันก่อน แล้วพอซูมดูใกล้ๆ ก็อดขำไม่ได้ บางคนบอกนี่มันม้าลอยน้ำชัดๆ ที่แท้มันคือยาบ้า หรือที่เรียกกันบ้านๆว่ายาม้าแดงนั่นแหละครับ คาดว่าตอนน้ำท่วมสูงๆ เม็ดพวกนี้ที่ซุกซ่อนไว้ในคอกหรือจุดลับๆ มันลอยทะลักออกมาเพราะน้ำแรงซะ ชาวบ้านถ่ายคลิปลง เฟซบุ๊ก แล้วแชร์ว่อนเลย ทุกคนวิเคราะห์กันสนุกปาก บอกว่าปกติม้ามันวิ่งบนบก แต่รอบนี้เจอน้ำท่วมเลยว่ายน้ำแทน แต่ที่ฮือฮาและโยงกันแรงๆ คือหลายคนแซวว่ามันหลุดมาจากเขต แปด แห่งนั้นน่ะสิ เขต แปด หาดใหญ่เนี่ยเป็นพื้นที่สีแดงท่วมหนักสุดๆ ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ชาวบ้านบางกลุ่มยังไม่ยอมให้กู้ภัยหรือทหารเข้าไปช่วยง่ายๆ บางทีก็ยิงปืนขู่ตอนกลางคืน บรรยากาศตึงๆแบบมาเฟียเลย ชาวเน็ตเลยล้อกันว่า เขต แปด ดงมาเฟีย ยาบ้าลอยเกลื่อนขนาดนี้ คงหลุดจากคอกใหญ่แน่ๆ หรือแดน บี สิบสาม หมายถึงเขตเสี่ยง มันระเบิดแล้ว แซวกันขำๆ แต่ก็สะท้อนปัญหาจริงๆนะ ว่าพื้นที่แบบนี้ยาเสพติดมันฝังรากลึก คราวนี้น้ำท่วมช่วยเปิดโปงให้เห็นชัดๆ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่ยืนยันชัดๆ ว่าเป็นยาบ้าจริงหรือเปล่า แต่จากรูปร่างสีสันมันชัดเจนมาก คาดว่าตำรวจคงเร่งเก็บหลักฐานและสืบหาต้นตออยู่ ชาวบ้านเองก็กลัวๆกันว่าจะมีอันตรายเพิ่มไหม แต่ส่วนใหญ่ก็หัวเราะรอฟังข่าวต่อ เอาเป็นว่าน้ำลดแล้วแต่ปัญหาใหม่โผล่แทน สรุปคือระวังตัวกันหน่อยนะทุกคน ถ้าเจอเม็ดแดงๆลอยมา อย่าเพิ่งเก็บกินเด้อ เขต แปด ที่ทุกคนเรียกกันติดปากว่าดงมาเฟีย หรือพื้นที่สีแดงเนี่ย คราวนี้ไม่ใช่แค่น้ำท่วมหนัก แต่ดราม่าพุ่งปรี๊ดเลย เมื่อทีมกู้ภัยและจิตอาสาที่ตั้งใจมาช่วย กลับโดนยิงสวนใส่ แล้วก็โดนลุงลุงป้าป้าในท้องถิ่นด่ายับยับ จนต้องถอยทัพออกมาก่อน เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงๆ เมื่อวานนี้ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด และยังค้างคาใจทุกคนอยู่เลย มามาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง เริ่มจากพื้นหลังก่อน เขต แปด หาดใหญ่เนี่ยเป็นย่านเก่าแก่ ชุมชนแออัด มีทั้งตลาดสด ร้านค้า และบ้านเรือนติดกันสนิทสนิท ปกติก็มีชื่อเสียงเรื่องคึกคัก แต่เบื้องหลังน่ะมีข่าวลือมานานว่ามันเป็นจุดรวมตัวของพวกมาเฟียท้องถิ่น เรื่องยาเสพติด การพนัน หรือแม้แต่ขู่กรรโชกชาวบ้าน ส่วนใหญ่ก็อยู่กันแบบเรียบง่าย แต่บางกลุ่มนี่แหละที่ทำให้บรรยากาศตึงๆตั้งแต่ก่อนน้ำท่วม คราวนี้น้ำจากคลองท่าปะเขาและแม่น้ำใหญ่ทะลักเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว สูงเกือบ สอง เมตร บ้านเรือนจมหมด ชาวบ้านติดค้างหลายร้อยคน ไม่มีข้าวกิน ไม่มีน้ำดื่ม ไฟดับสนิท สัญญาณโทรศัพท์ก็ขาดหาย ทุกอย่างพังยับ ทีมกู้ภัยจากทั่วประเทศเลย รีบเคลื่อนไหวใหญ่ บางทีมจากเชียงใหม่ บางทีมจากกรุงเทพ มาพร้อมเรือยางเจ็ตสกี และเสบียงเต็มคันรถ พวกนี้เป็นจิตอาสาแท้ๆนะ ไม่ใช่พวกชอบโชว์ แต่ตั้งใจช่วยจริง ๆ อย่างทีมจากเชียงใหม่นี่มาถึงหาดใหญ่ตีสี่กำลังจะลงพื้นที่ช่วยคนป่วยติดเตียงในเขต แปด พวกเขาขับเจ็ตสกีตีน้ำเข้าไปช้าๆ ใจเต้นตึกตักเพราะรู้ว่าพื้นที่เสี่ยง แต่คิดว่าช่วยชีวิตคนได้นี่แหละสำคัญที่สุด ปรากฏว่ายังไม่ทันได้พูดสักคำ เสียงปืนดัง ปิ้ว ปิ้ว รัวเข้าไป สามถึงยี่สิบ นัดเลย ทีมกู้ภัยตกใจจนตัวสั่น บอกว่ามันดังใกล้หูมาก เหมือนยิงไล่หลังเรือเลย บางนัดเฉียดหัวไปนิดเดียว พวกเขาต้องหันหัวเจ็ตสกีถอยกรูดออกมา ยกเลิกภารกิจด่วนๆไปเลย ผู้บัญชาการทีมเล่าในคลิปไว้ว่า เราไม่คิดว่าจะเจอแบบนี้ ใจสั่นไปหมด ขอแค่อยากช่วยคนป่วยที่รอคอยอยู่นะ เสียงสั่นเลย ฟังแล้วขนลุกแทน ไม่ใช่แค่ยิงนะ ยังมีเรื่องด่าทออีกเพียบเหมือนไฟลนก้นเลย ชาวบ้านบางคนโดยเฉพาะลุงลุงป้าป้าที่อดอยากมานาน หิวโหยจนโมโหสุดขีด เห็นทีมกู้ภัยขับเจ็ตสกีผ่าน ก็ตะโกนด่าลั่น ไอ้พวกขี่เจ็ตสกีเล่นสนุกใช่ไหม กลับบ้านไปซะอย่ามาโชว์ หรือเอ็งมาทำบ้างไหม เอ็งมาช่วยจริง ๆ หรือแค่มาเล่นน้ำปาขวดปาไม้ใส่เรือกันเลย บางคลิปที่แชร์ว่อนในเฟซกับทวิตเตอร์แสดงป้าหนึ่งคนยืนโวยวายลั่น หน้าตาแดงก่ำแบบขาดสติ พวกมึงขี่เจ็ตสกีมาทำไม ไม่เอาเสบียงลงมาก่อนเหรอ กลับไปให้หมดเลย ทีมกู้ภัยงงหนัก บอกว่าป้า ผมเพิ่งมาถึงเองครับ เจ็ตสกีกับข้าวยังไม่ทันลงเลย แต่ป้าก็ไม่ฟังด่าเพลินไปเลย มันเหมือนอุปทานหมู่เลยนะ ทุกคนโมโหเหมือนกันหมด เหตุผลหลักๆ ก็เพราะขาดแคลนของกินของใช้มานาน รัฐช่วยช้า ชาวบ้านรอคอยจนหิวโหย กลายเป็นระเบิดเวลา พอเห็นใครมาช่วยก็ระเบิดออกมาแบบไม่เลือกหน้า ขุดลึกเข้าไปอีกหน่อยนะ เขต แปด นี้มีประวัติยาวนานว่ามันเป็นพื้นที่ปกครองตัวเอง แบบไม่ค่อยยอมให้เจ้าหน้าที่เข้าไปง่าย ๆ มีข่าวเก่าๆว่ามีการยิงขู่ตำรวจตอนกลางคืน หรือขู่กู้ภัยที่ไม่ใช่คนของเรา คราวนี้น้ำท่วมยิ่งทำให้ทุกอย่างประทุ บางรายงานบอกว่ามีคนถือปืนเดินกดดันชาวบ้านในพื้นที่เองด้วยนะ เหมือนกลัวว่ากู้ภัยจะมาสอดแนมอะไรสักอย่าง ชาวบ้านบางคนที่กลัวก็เลยยิงขู่เพื่อปกป้องตัวเอง แต่สุดท้ายมันกลายเป็นดราม่าที่ทุกคนเสียใจ ทีมกู้ภัยหลายหน่วยต้องถอนกำลังชั่วคราว บอกว่าปลอดภัยก่อนแล้วค่อยวางแผนใหม่ มีคลิปจากข่าวช่อง สาม แสดงภาพทีมเจ็ตสกีถูกรัวยิง สาม นัด ไล่หลังตอนช่วยคนในน้ำ ชาวบ้านตะโกนออกไปอย่ามา เสียงปืนดังต่อเนื่อง จนกู้ภัยต้องเร่งเครื่องหนี ฟังแล้วใจหายวาบเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะ อย่าเพิ่งคิดว่าชาวบ้านเขต แปด เป็นตัวร้ายทั้งหมด ฟังเหตุผลเขาดูสิ หลายคนเล่าว่าพวกเขาอดข้าวมา สามถึงสี่ วันแล้ว ไม่มีใครเอาเสบียงมาให้จริงๆ รัฐบาลส่งช้า จิตอาสาบางทีมก็ติดขัดเรื่องเส้นทาง บวกกับข่าวลือในพื้นที่ที่ว่ามีก๊กมาเฟียขู่ไม่ให้รับความช่วยเหลือจากภายนอก มันเลยทำให้ทุกอย่างบานปลาย ลุงคนหนึ่งให้สัมภาษณ์ในข่าวว่า พวกกูหิวจริงๆว่า ลูกกูร้องไห้ ข้าวหมดเกลี้ยง เห็นเจ็ตสกีมาก็โมโหว่ามาเล่นกันเหรอ ส่วนป้าอีกคนบอก ด่าทอไปแบบนั้น แต่พอใจเย็นแล้วก็เสียใจนะ กลัวพวกเด็กๆจะไม่กล้ามาช่วยต่อ มันสะท้อนปัญหาใหญ่เลยว่าภัยพิบัติแบบนี้ไม่ใช่แค่น้ำท่วม แต่เป็นเรื่องจิตใจ ความหิวโหย และความไม่ไว้วางใจที่สะสมมานาน ตอนนี้สถานการณ์เริ่มคลี่คลายบ้าง ทีมซิลทหารไทยบุกเข้าไปในเขต แปด แล้วนะ ประกาศชัดๆว่าไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง พวกเขาเข้าไปแบบเต็มกำลัง มีทั้งเรือทหารเสบียงและกำลังใจ ชาวบ้านบางส่วนก็เริ่มเปิดใจ ช่วยกันลุยโคลนตมแบ่งปันกันเอง แต่ดราม่ายิงกับด่ายังค้างคา ตำรวจกำลังสืบหาตัวคนยิงอยู่ คาดว่าอาจโดนแจ้งข้อหาความผิดร้ายแรง ทุกคนในโซเชียลเลยถกกันสนุกปาก บางคนบอกเข้าใจชาวบ้านนะ หิวขนาดนั้นใครจะทน อีกฝั่งบอกกู้ภัยเสี่ยงตายขนาดนี้ต้องช่วยยังไงดี สรุปคือมันเป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับทุกฝ่าย น้ำลดแล้วแต่แผลใจยังเจ็บปวด เอาเป็นว่านะพี่น้อง ถ้าเราช่วยกันได้ก็ส่งกำลังใจไปให้ทั้งสองฝ่ายเลย ทีมกู้ภัยที่กล้าหาญและก็ชาวบ้านที่กำลังลำบาก สุดท้ายทุกคนก็อยากให้หาดใหญ่กลับมาสวยงามเหมือนเดิม สู้ๆนะ เรื่องแบบนี้มันสอนให้เราเห็นใจกันมากขึ้นเนาะ ถ้ามีอัปเดตเดี๋ยวเล่าต่อ วันนี้เล่าจุใจสองหน้าแล้ว ฮ่าฮ่า